เฉลยสาเหตุอั้มพัชราภาอันฟอลเอศุภชัยที่แท้เพราะแบบนี้กรรมสนองเร็วมาก หลังแฟนๆตกอกตกใจกันยกใหญ่หลังนางเอกอั้มพัชราภาอันฟอลโล่อินสตาแกรมของผู้จัดการคนดังเอ ศุภชัยถึงขั้นไปตั้งกระทู้ถามในเว็บบอร์ดพันทิปกันเลยทีเดียว ล่าสุดมีเฉลยสาเหตุกันแล้วทางรายการแฉจากปากของพี่เอศุภชัยเองเลยทีเดียว โดยเจ้าตัวเผยว่าเขาเรียกกรรมสนองกรรมเร็วมากเพราะสมัยที่พี่เอเป็นผู้จัดการดารา ถ้าดาราในสังกัดทำผิดก็จะมีการลงโทษแต่ตอนนี้พี่เอมาเป็นดาราในสังกัดแล้วพอทำผิด ก็เลยโดนผู้จัดการอ้ำลงโทษด้วยการอันฟอลโล่อินสตาแกรมส่วนเรื่องที่ทำผิดก็คือพี่เอโพสต์รูปเยอะเกินไม่ได้ให้ผู้จัดการตรวจสอบ แล้วเด็กในสังกัดก็ดื้อเกินไม่ยอมให้ผู้จัดการเช็คก็เลยโดนลงโทษปัญหาทุกวันนี้ที่เกิดขึ้นมาจากการแต่งรูปของพี่เอหมดเลยโดยอ้ำไม่ชอบให้พี่เอแต่งรูปแล้วใช้แอปพลิเคชันยืดขาเพราะจะไปโดนอ้ำด้วยรูปมันเบี้ยว ล่าสุดพี่เอลงรูปกับอ้ำแต่รูปเหมือนอยู่คนละเมืองกันเลยทั้งที่อยู่สถานที่เดียวกัน